ครับกราบสวัสดีแฟนเพจของห้างทองผลเจริญนะครับและท่านผู้ชมที่ชมผ่านทาง YouTube ทุกท่านนะฮะ วันนี้จะมารีวิวเป็นงานเลี่ยมพระกรอบทองประซุ้มนะฮะประซุ้มก็อย่างที่เคยพูดไปทั้งหมดก็มีหน้ายักษ์ที่ของทางร้านสัญลักษณ์ที่ชัดเจนก็คือจุนทรายด้านบนอาจจะมีสลับป่านี่นะครับเขามีพื้นที่เยอะเขาก็จะปาดเงานิดนึงแล้วก็จุนทรายมันทำให้ดูไม่โหลงไปพอมีเงาเงามันก็จะดูรับกันนะครับตาก็ปาด แล้วก็ปั้นเป็นไข่ปลาแล้วก็ยิข้างในนะฮะให้เป็นดูลูกตาขึ้นมานะครับเขี้ยวก็ปาดเงาแต่อันนี้ ปาดเงาพอมีพื้นที่เยอะเขากลัวว่าพอเงาล้วนๆเนี่ยมันก็จะดู ลอยๆนะครับเขาก็จะมีเงาสลับยินะครับ แล้วก็เป็นหนวดเงานะฮะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับประสุบสำหรับหน้ายักษ์ด้านบน ข้างๆก็ตามแบบลูกค้าเลือกแบบนี้ออกมาก็ตามแบบเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะไม่ใช่แข้งสิงมันทำให้ดูเบาลงก็เขาก็ยิ จุนทรายสลับปาดนะฮะ ปาดขอบจุนทรายทำให้ดูเบาลงมาหน่อยแล้วก็พญานาคแล้วก็ลายกระหนกนะฮะ ก็จะส่งนี้ส่งรูปแบบนี้ลูกค้าเป็นคนเปิดให้เลือกนะครับ แล้วก็จะมีแบบที่อัดพลาสติกเป็นทรง หยดน้ำก็มี ตาม แบบที่พระปิดตาเป็นนะครับแต่อันนี้เป็นพระปิดตาเป็นเข้ารูปเป็นแบบเนี้ย เขาก็เลยเลือกที่จะให้อัดพลาสติกแบบเข้ารูปก็เลี่ยมออกมาก็จะเป็นทรงนี้ค่อนข้างจะ คือมันดูเขาเนี่ยดู in shape อะดูเข้ารูปพอดีนะครับไม่ดูพองถ้าเป็นหยดน้ำก็จะกว้างกว่านี้เยอะมันก็ดูไม่ค่อยเข้า กับแบบเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็ดูเหมาะสมดีนะครับ ตามแบบที่เลือกเลยครับแล้วก็ข้างๆก็เป็นสามรอนติดไข่ปลานะฮะ ยินะแล้วก็ปาดเป็นข้าวหลามตัดนะฮะใส่ลายกระหนกนิดนึงสลับจุนทรายนะฮะ ด้านหลังก็เป็นลายกระหนกเป็นลายกระหนกปกตินะฮะ ก็ประมาณนี้นะฮะเราพูดถึงตัวองค์พระพันพระปิดตาเนื้อตะกั่วนะฮะ แต่ถ้าจำไม่ผิดลูกค้าบอกวัดแต่ผมจำไม่ได้จดไว้นะครับแต่คิดว่าแต่ จำได้ว่าไม่ใช่พระชลบุรีนะไม่ใช่พระปิดตาชลบุรีแน่นอนนะ เป็นเนื้อตะกั่วลูกค้า มีรู้จักกับ คนอีกจังเป็นเพื่อนอีกจังหวัดหนึ่งนะครับแล้วเขาก็ ปล่อยให้เช่านะฮะถ้าจำไม่ผิดเขาสื่อแบบนั้นนะฮะ พระเก่านะฮะ แต่ไม่ใช่พระชลบุรีแน่นอนเนื้อตะกั่วไม่แน่ใจว่าวัดไหนนะฮะจังหวัดไหน ก็ประมาณนี้ส่วนตัวกรอบพระนะกรอบพระ ก็โจทย์ก็คือลูกค้าให้ควบคุมน้ำหนักเท่าที่จะทำได้นะครับก็ ออกมาตามนี้ก็ 5.33 กรัมนะครับทรงนี้บางทีก็ไป6กรัมนะครับแต่ควบคุมน้ำหนักก็อยู่ประมาณเนี้ย5กรัม5กรัมกลางๆนะครับ ก็กำลังดีนะครับสวยงาม ที่ไม่ใส่ถุงมือถ่ายด้วยเหตุผลก็คือถ้าไม่ใส่ถุงมือแล้วมีมืออันเดียวกรอบมันจะเหลือง ด้วยพื้นฐานของกรอบตัวจริงอ่ะจะเหลืองกว่าในคลิปเยอะนะฮะ แต่พอถ่ายมือเดียวเนี่ยสีเหลืองมันทำให้ดูเด่นขึ้นมาแต่ถ้าใส่ถุงมือสีดำมันจะทำให้ ตัวกรอบมัน drop ลงนะครับก็เลยใช้มือเปล่าในการอัดคลิปนะฮะ นะพอสองมือมันจะดูเหลืองหน่อยเหลืองไม่ค่อยเข้มแต่พอมือเดียวปุ๊บเหลืองเข้มแต่ตัวกรอบจริงๆอ่ะเข้มปีเลย โอเคคร่าวๆก็ประมาณนี้นะถ้าท่านใดสนใจติดต่อก็ผมจะใส่ add ไลน์ไว้ตรงนี้นะครับทางซ้ายล่างนี่ก็ add ไลน์กันมาเข้ามาได้เลยแล้วก็ทักถามพร้อมกับถ่ายรูปพระนะครับ กว้างยาวแล้วก็ลึกไอ้กว้างยาวแล้วก็หนาของส่วนพระนะมันแล้วก็ มันจะ ผมจะสามารถกะปริมาณทองคำที่ใช้ได้ค่อนข้างชัดเจนนะครับว่าเพราะขนาดของพระนะชัดเจนนะครับแล้วเดี๋ยวผมก็จะส่งแบบไปแล้วก็จะประเมินราคาคร่าวๆว่าประมาณนี้นะครับถ้าลูกค้าโอเคตกลง ก็เอาพระเข้ามาที่ร้านได้เลยนะครับถ้าเป็นครั้งแรกของทุกคนก็ผมขอความกรุณาให้ มาที่ร้านครั้งแรกก่อนนะครับถ้าครั้งที่2จะส่งไปรษณีย์มาก็ยังโอเคนะครับแต่ขอให้ทำครั้งแรกก่อนนะถ้าทำครั้งแรกก่อนก็โอเคนะครับ ก็มาดูงานกันก่อนนะครับก่อนจะเลี่ยมยังไงก็ขอให้เข้ามาแล้วก็ดูงานครั้งแรกก่อนว่าพอใจหรือเปล่าถ้าพอใจครั้งต่อไปจะส่งไปรษณีย์หรืออะไรก็ตามก็ไม่มีปัญหานะครับผม โอเคคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับพระองค์นี้ก็ถ้าภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหวก็หลังคลิปเลยนะครับผม ก็ฝากติดตามช่องห้างทองผลเจริญผ่านทาง YouTube Facebook IG และ TikTok ด้วยนะครับผมโอเคครับสวัสดีครับ